สวัสดีชาวหล่อโดนใจไหล่โดนจอ สวัสดีนะครับเจอกับผมนะครับเอบัญชานะฮะสวัสดีเพื่อนๆชาว Go to the Moon ทุกคนนะฮะ แล้วก็สวัสดีทางบ้านแดงบ้านดำนะครับนี่ก็เฟซของผมนะครับใครอยากให้สอนเกี่ยวกับการอ่านเค้าไพ่9รูปแบบเค้าไพ่2024 ครับแจ้งมาได้เลยเดี๋ยวจะแนะนำวิธีการอ่านเค้าไพ่ในรูปแบบใหม่ๆให้แล้วกัน แล้วก็นะครับใครที่หาช่อง stream ผมไม่เจอนะครับผม stream กันหลายช่องนะครับจะมีช่องไหล่กระแทกจอ แล้วก็ ไหล่โดนจอสตรีมสด 2024 นะครับเรามีหลายกันช่องนะมีไหล่โดนจอสตรีมสด V10 ด้วย ไหล่โดนจอสตรีมสด 2024 ไหล่โดนจอสตรีมสด V4 อันนี้คือช่องหลักผู้ติดตาม 20,000 บวกๆแล้วก็เอ๋เป่าดากแล้วก็ ใครไม่เทโง่ด้วยมีหลายช่องนะครับฝากกดติดตามกันทุกช่องทางกันด้วยเรา stream กันวันจันทร์ถึงวันเสาร์2ทุ่มถึง5ทุ่มยาวๆ3ชั่วโมงเต็มๆนะครับ ส่วนวันอาทิตย์นะครับจะไม่ได้หยุดแล้วนะครับแต่จะนำกันแบบออฟไลน์ที่ทาง Telegram Go to the Moon นะครับ รอบนำจะมีตั้งแต่ 11 โมงเที่ยงบ่ายโมงบ่าย2บ่าย3 4โมง5โมง6โมง8รอบติดนะครับช่วงกลางวันแล้วก็2ทุ่มถึง5ทุ่มยาวๆ3ชั่วโมงเต็มๆรอบนำทีๆแบบนี้มีให้ที่ Go to the Moon เท่านั้นไม้แรกจัดกันไปเลยนะกันฮะไม้นี้แดง Banker all in กับทุน50มาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงฮะ Banker ทุน50จะขึ้นหลักพันได้หรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้เราเล่นกันที่ค่ายเซ็กซี่เหมือนเดิมนะครับ ค่ายนี้บอกเลยว่าลุ้นไพ่มันสุดๆแล้ว dealer แต่ละท่านนะฮะบอกเลยว่าแจ่มจันเหลือเกิน เปิดดีมีลุ้น UTL สวย ไม้แรกก็บวกไปช่ำๆครับ ห้องนี้นะฮะเขาไพ่แบบนี้เขาเรียกว่ามังกร ผมจะใช้เทคนิคการอ่านเค้าไพ่9รูปแบบเค้าไพ่2024ควบคู่กันไปไม้นี้จัดแดงออินไปเลยแล้วกันฮะ เล่นแดงไปเลยเค้าไพ่มันจะมีทั้งหมด5เค้าไพ่นะครับสำหรับในการเล่นบาคาร่าสำหรับมือใหม่ใครที่ไม่เข้าใจนะครับ จะมีเค้าไพ่โปร่งเค้าไพ่ทึบเค้าไพ่ไม่ขีด3ตัวนี้เรียกว่า3เกอร์และจะมีเค้าไพ่โรดแมปเค้าไพ่หลักทั้งหมดเป็น5เค้าไพ่นะครับ ไม้นี้ Banker ครับจัดไป มังกรอุ้ยชิบหาย โอ้ยเสมอ รอดตุยรอดตุย เอาไม้นี้ไปกันต่อเลยครับย้ำแดงเหมือนเดิมขึ้นมังกรกันต่อเลยไปแดง Banker จัดหนักจัดเต็มได้เลย โอ้เบื่อเสียงนี้มากเลยเอาไม้นี้แดงเต็มเครื่องไปเลยฮะ all in ไป98 บาท แดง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  เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วย อุ้ย อย่าทำกับพี่อย่างนี้ ไอ้ เหยียบไปดิ โอ้โห เฮ้ เป็นสกปรก อย่าผิดอ่ะ ไปกันต่อไปกันต่อไม้นี้มังกรชนขอบแล้วนะครับ มันชนขอบแบบนี้ต้องตัดน้ำเงินฮะ ไป player all in ตัดนะครับเพราะว่ามันชนขอบแล้ว ไม้นี้มั่นใจไปเลย 100% all in ได้เลย แต่ก็เสียวๆมันไหลเหมือนกันนะเพื่อนๆนะ อะไรก็ไม่แน่นอนสำหรับค่ายเซ็กซี่ ไม้นี้มีเท่าไรใส่ให้เบิด เต็ม เครื่อง โค้ง มันบอด ได้โบด้วยนะเนี่ย
จะลืมเรื่องราวไอ้ที่ว่าลืมนั้นมันก็แค่ชั่วคราวโทษทีที่คิดถึงเธอในช่วงดาว
เรื่องคราว สวยสวยครับมาแบบนี้ หลังจากที่มันผ่านมังกรมาแล้วมันตัดมาแบบนี้ก็ดูยากๆนะครับไม้นี้ขออนุญาตรอกันก่อนแล้วกัน1ไม้เราไม่จำเป็นต้องเล่นทุกไม้ก็ได้นะครับไม่มั่นใจก็รอ ชอบก็จัดขัดก็สวนนะฮะเพื่อนๆนะแต่ไม้นี้ผมรอก่อน1ไม้ มาลุ้นดูก่อนว่ามันจะมาแบบไหนมันจะไหลปิงปองหรือมันจะลากขึ้นน้ำเงิน รอหนึ่งรอหนึ่ง ตอนนี้จากทุน50นะครับเราขึ้นมาแล้ว382 บาทแล้วไม้นี้โอ้โหเฮีย ตัดไปแดงเฉยเว้ยเฮ้ย จะหลอกล่อปะเนี่ย ไม้นี้ ขอไปแดง banker all in แล้วกัน แดง all in สวนก็ไพ่ไปไม้หนึ่งนะจริงๆไม้แบบนี้นะฮะจังหวะแบบนี้หลายคนอาจจะอยากไหลขึ้นปิงปองนะแต่ไม้นี้ขอตัดขึ้นแดงเลยแล้วกัน เราจะไม่ไปน้ำเงินเล่นปิงปองนะ สวนไปครับสวนไป สวนไปสวนไป ไปที่ เฮ้ยปอกดี ปอกดีปอกดี อ่ะจังหวะแบบนี้ มีโอกาสไหลแดงขึ้นเหมือนกันและมีโอกาสตัดได้เหมือนกันจังหวะแบบนี้บอกเลยว่ารอก่อน ใจเย็นๆครับรอก่อนนะรอไปก่อนถ้าแดงมาแล้วเราค่อยไหลต่อแล้วกันนะหรือมันมีโอกาสจะตัดก็ได้นะครับแต่ไม้นี้รอหนึ่งไม้ครับใจเย็นๆฮะ บางที่บอกนะครับไม้ไหนไม่มั่นใจก็รอไม่จำเป็นต้องยัดเล่นทุกไม้นะ ทุนน้อยๆต้องค่อยๆเดินครับ ถ้าเดินพลาดแล้วโดนไม้เทนี่คือต้องสู้ใหม่อย่างเดียว ไม่มีทบเทิมแล้ว นั่นไง นั่นไง เสมอว่ะ มีเสมอมาขั้นแบบนี้มันก็ทำให้เราใจเขว เราจะไหลต่อหรือจะพอแค่นี้ดี50ขึ้นมา700ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ แต่เราลุยกันต่อเลยแล้วกัน ไม้นี้จัดน้ำเงินไปเลยแล้วกันฮะ300ไป player เฮ้ยไปแดงไปแดง โอ้ยเบอร์อีกแล้ว ลากขึ้นแดงลากขึ้นแดง banker ขอให้ไหลยาวๆนะ ถ้าไหลยาวๆเล่นง่ายเลยนะเพื่อนๆนะ ถ้าแดงมาไหลยาวเล่นง่ายบวกชำๆ แล้วก็ เอาดิ เฮีย เสมออีกแล้ว เสมอบ่อยจังวะ อ่ะถ้าเสมอแบบนี้ ย้ำแดง banker ไปเลยแล้วกันไป ลุยแดงต่อลุยแดงต่อครับ อยู่ที่เดิม ไหลขึ้นต่อไป300 รูปี จัดไปแดงเลยละกัน อ้าวมันเจ็ดอย่าเพิ่งไปตื่นตระหนกและตกใจ ใบสามของเราแจ่มจันแน่นอน เชี่ย แม่งตัดไวโพด โอ้ย เอางั้นไม้นี้นะครับ ปิง2 ตัด 1นะ น่าจะไหลปิงปองด้วยไปแดงออินไปเลย ไปแดงไปแดงไปแดงไหลปิงปองครับไหลปิงปอง เมื่อกี้เสียดายว่าจาก50ขึ้นไปตั้ง700นะ อ่ะไม้นี้ทบเทได้เลย100 เปอร์ banker banker อย่ามาจีจ้านะอย่ามาจีจ้านะหมวย มาส่งจงส่งจูบอย่าทำกับพี่อย่างนี้ จบเจ้าไม่เราหรือไป สวย
They not like us.
เป็นอะไรอ่ะ
They not like us.
yeah
เธอกระโปรงเธอไม่ใช่ลูกผู้ชายนะไม่อายทำผิดแต่ไม่ยอมรับ
เซกาโปย เย่
กูไม่สนหรอก
อ่ะไม้นี้ ชอบน้ำเงินนะครับอยากไหลปิงปองนะ เราจะเดินเท่าไหร่ดีหรือจะรอหนึ่งไม้ ใจก็กลัวขึ้น2 ตัด 1นะอีกใจก็คิดว่ามันน่าจะไหลแต่ไปน้ำเงินออินเลยแล้วกันไป ไหลไปเลย ไม่รวยก็รวยไปเลย วัดกันไปเลยครับไม้นี้ปิงปองจะมาหรือเปล่า ใบ2 6ไปจบเจ้าไม่เราหรือ เรื่องราว จะเปิดกันเรื่องราว
นั่นมันก็แค่ชั่วคราวโทษทีที่คิดถึงเธอในช่วง
นึกข่าว เรื่องราว ร้องได้แค่นี้แหละฮะ ร้องได้ท่อนเดียว <laughs> อย่าร้องเถอะ เอาตอนนี้มันมาปิงปองนะครับแต่ผมขอรอก่อนหนึ่งไม้แล้วกันสังเกตนะว่ามันห้องตอนเล่นตอนนี้เนี่ยรอบ่อยมากเลยรอจังหวะมั่นใจนะ แต่ก็กลัวมันจะตัดขึ้นน้ำเงินนะครับแต่ไม้นี้รอดูก่อน ถ้าแดงไหลก็ไหลปิงปองกันต่อ เอาอย่าบอกว่าเสมอนะ <laughs> เสมออีกแล้ว ถ้าเสมอแบบนี้ ยัดแดงเต็มเครื่องไปเลย มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด กดเอฟเฟกต์มั่วๆไปแล้วตอนนี้ไปยัดแดงเต็มเครื่องได้เลยฮะออินไม่รวยก็ครวยไปเลย จะรวยหรือเปล่า จะรวยหรือรวยแต่เขือเหลือแต่กล้วย ดูมา เชี่ยน่าสวยจังวะ เอี้ย โอ้ยอันตรายครับอันตรายแบบนี้บอกเลยว่าอันตราย พอทุน50มันขึ้นมาตั้ง 1,700 พอดีกว่าอู้เกือบโดนอีกแล้วเมื่อกี้นะก็เล่นมาทุน50นะครับก็บวกขึ้นมา 1,700 เพื่อนๆบวกกันเท่าไหร่ก็พิมพ์มากันหน่อยแล้วกันเดี๋ยวเจอกันอีกทีรอบต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนและใครอยากให้เล่นทุนเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่ถ้าผมทำได้เดี๋ยวทำให้ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ